อันนี้เดี๋ยวต้องรอจัสสวิตครับ ต้องรอหลอดเพื่อนๆอ่ะ ถ้าไม่ตายไปเลยเกรดปิดกันตรงนี้แหละนี่อาซึนะท่าสวยครับตัวใหม่ย่าเอาไป หนูคือดาวประกายแสง อาซึนะมันฉายาอะไรนะมีลืมนะโอ้โหเห็นกางเกงในเลยว่ะอันนี้ช็อตเด็ดครับเออโอ้โหเอาไปค่ะเฮ้ยดาวประกายแสงสีเงิน โอ้บอลไม่ตายว่ะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยูกิปิดให้ครับเอาชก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  ยูกินี่ตีแรงมากโอ้โห combo เออเรียบร้อย เติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแปดปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็วรบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับไม่ได้เปิดในมือถือเรานะสมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถกดปิดได้เลยครับปิดกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมดสิบจอสามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย เอ พี เค Pure ตัวนี้นะครับ
ครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Sword Art Online variant showdown นะครับโอ้โหหายไปสองวันได้นะพอดีมีงานเยอะนะครับก็ ขออนุญาตมา งานก็งานเล่นเกมเนี่ยแหละเออช่วงนี้เขาจ้างหลายงานทำไม่ทันเลยครับ อ๋อมีขออนุญาตแนะนำนะครับการจบทุกคอนเทนต์ของเกมนี้เลยแล้วก็ตัวละครอะไรที่ควรไปสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยสำหรับสายที่เปิดเออมิโตะไม่ได้มีใครบ้างก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกับหมีคนหนึ่งเนี่ยแหละ เออเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงตู้และตัวละครที่เล่นแล้วจบทุกคอนเทนต์แน่นอนสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะครับเกมนี้ไม่ต้องเติมสามารถเล่นได้มีเจ้าบอกบอกว่าด่านตอนนี้เขาทำง่ายกว่าเมื่อก่อนโหเมื่อก่อนยากครับเมื่อก่อนโคตรยากเดี๋ยวนี้แม่งแบบ เออเขาอาจจะอาจอาจจะปรับเอาความเหมาะสมให้มันเล่นง่ายขึ้นด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ตู้ตอนนี้จะมีตัวละครมาใหม่มาตู้เกมนี้มาเร็วเกินไปหรือเปล่าวะอันนี้หมีไม่เข้าใจว่ะมาเร็วเกินไปนะ ตัวละครที่ควรเปิดนะหมีก็ยังพูดมิโตะเหมือนเดิมครับเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกมิโตะเป็นธาตุแสงนะมันตีได้ทุกธาตุยังไงตีได้ทุกธาตุก็ดีแล้วก็ตัวละครมิโตะมี skill critical ด้วยนะครับ นี่ crit rate ให้ตัวเองเลยทันทีหลังจากสวิตช์แล้วก็เวลากลับมาอีก ก็เหมือนบวกนิวเรดูอ่าเนี่ยเนี่ยครับเห็นไหม attack enemy เนี่ยเนี่ย burst status เนี่ยนะ crit rate คือตัวนางติดคีง่ายมากแล้วก็เป็นธาตุแสงตีได้ทุกธาตุนะครับแต่ถ้าไปตีความมืดก็จะแรงนะ สมัยหมีเล่นยังไม่มีธาตุแสงความมืดด้วยซ้ำเนาะ แต่ถ้าเกิดสมมุติจะไปเปิดแอลิสก็ได้ครับแต่ว่าอย่างที่บอกคือนางก็จะมีเนี่ยเออเพิ่ม crit rate ให้ปาร์จริงๆมันดีมากเลยนะ โอ้ดีมากเลยนะแต่ว่าอย่างที่บอกถ้าคือเกมนี้หมีหมีบอกจริงนะเปิดตัวให้ซ้ำให้ max ตัวหนึ่งครับทำเป็นตัวตัวอย่าไปเปิดทุกตัวไม่งั้นมันจะได้แค่หนึ่งดาวเราจะไม่เก่งเลยตัวห้าดาวเกมนี้เก่งกว่าเยอะ ถึงจะเป็นตัวใหม่ยังไงก็แล้วแต่ เพราะนั้นมีขออนุญาตแนะนำให้เอามิโตะ max ไปตัวหนึ่งก่อนครับแล้วก็เอาการ์ดของนางแค่นี้ก็สบายแล้ว อันนี้อันนี้จบไปในส่วนผู้เล่นมาใหม่นะแม่มีแนะนำมิโตะเอา max ไปเลยแบบไม่ต้องคิดเลยครับต่อไปอีกสองตัวเอาใครใช่ไหมครับมีก็แนะนำขออนุญาตมาเป็นในส่วน
万全ですか？
เป็นในส่วนอะไร
準備はしっかりと整えましょう。
แนะนำ Will to Fight อาซึนะเลยครับ ซึ่งเป็นตัวแจกตัวของนางเนี่ยจะมีเอ่อทำอีเวนต์ไปเรื่อยๆจะมีแจกเศษไปเรื่อยๆจนห้าดาวครับ แล้ว status ตัวนางถือว่าตีแรงมาก เป็นตัวละครที่โอ้โห ตัวฟรีที่แบบตีแรงกว่าตัวตู้อีก อันนี้จบไปในส่วนตัวแรกนะ ส่วนส่วนตัวธาตุไฟอะหมีแนะนำถ้าไม่เอาคิริโตะที่แรกมาก็เอาเอาเป็นอาซึนะตัวนี้ก็ได้ แต่ว่าตัวนี้อันนี้หมีเปิดได้ก็เลยใช้ตัวนี้ ถามว่าแรงไหมก็คือตัวนางมันตีเบานะ แต่ว่ามันดีตรงที่ว่าตัวนางตีไกลมากเลยครับบางทีเอาไปสู้กับบอสที่แบบว่าเราเข้าไปโดนทีสองทีตายอ่ะตัวนางมันหลอยยิงไกลได้ มีก็เลยเอามาใช้นะครับ แต่ถ้าเกิดไม่มีก็เอาเอาคิริโตะมาก็ได้คิริโตะท่านี้นะครับ เราสามารถเลือกเอาคิริโตะมาได้นะครับ นักดาบดำคิริโตะนะครับผมก็ตีแรงอ่ะตัวธาตุไฟตีแรง มันเร็วกว่าตัวตัวตัวอาซึนะตัวนี้ช้ามากครับมีว่าคิริโตะแรงกว่าแต่ว่าอาซึนะตัวนี้มันตีไกลบางทีเอาไปหลอยบอสนะ คือเกมนี้เพื่อนๆสะกดท่องไว้เลยครับว่าเราต้องมีสามธาตุตัวอะไรก็ได้ ก็ธาตุน้ำเนี่ยก็เอาซึนะอาซึนะตัวนี้เลยเพราะว่าเศษดาวเต็ม attack จะประมาณ สี่ห้าพันแรงมาก แล้วก็ตัวธาตุไฟก็เอาคิริโตะก็ได้ แต่ถ้าเกิดเปิดตัวไหนแล้วซ้ำเยอะได้ก็เอามาครับ ต่อไปในส่วนธาตุลมก็มีเปิดได้น้องอะไรยูกิโอ้โหตัวนี้ตีแรงมากเลยเออนาง combo แปดหรือสิบเอ็ดคิดไม่รู้อ่ะแต่ตีแรงมาก เพราะฉะนั้นเวลามีจัดธาตุหรือมันมีก็จะจัดสามธาตุเพราะว่าเราไปตีตัวไหนเจอบอสตัวไหนเจอ monster ตัวไหนเรามีธาตุชนะแน่นอนถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวในของมิโตะมันก็เป็นธาตุแสงก็ตีเท่าทุกธาตุแต่มันก็จะไม่ชนะ แต่ก็ไม่แพ้ใครประมาณนี้นะครับ อ่านี่มีแนะนำตัวละครแล้วนะก็ คือเกมนี้ก็อย่างที่บอกอะพยายามลงซ้ำให้ตัวหนึ่งให้ได้ห้าดาว max ไปก่อน อย่าไปทำแบบเปิดเอ้ยผมเอาผมชอบตัวนี้นะผมชอบถ้างั้นจะไม่เก่งเลย ต้องเอาตัวนึงให้ max ไปเลยครับ เพราะฉะนั้นมิโตะก็เอา max ไปเลยอันนี้หมีพูดสามรอบแล้วเนาะอ่าโอเคครับประมาณนี้
バトルの準備は万全ですか？
อ่าต่อไปเป็นในส่วนการเล่นยังไงให้จบทุกคอนเทนต์แบบง่ายๆเลยใช่ไหมแต่นี่หมียังไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าถ้าเกิดสมมติหมีให้เล่นจบคอนเทนต์หมีอาจจะไม่มีเวลาด้วยนะเพราะว่าก็ต้องทำเกมอื่นด้วยนะครับเออหมีขออนุญาตแนะนำนะครับการเล่นเอาแบบเข้าใจง่ายเลยนะ
クエストの挑戦ですね。
นี่เพื่อนๆมา daily quest เลยครับแล้วก็ทำ quest ให้หมดเลยมันจะได้ขวด อี เอ็กซ์ พี เห็นไหมเนี่ยเนี่ย อี เอ็กซ์ พี เนี่ยเอาเนี่ยเอาทำให้หมดเลยครับเราจะได้ของ up level ขาดเงินก็ลงดันเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ภาคนี้รู้สึกมันมันล็อกแล้วนะเห็นป่ะวันหนึ่งลงได้แค่ตาหนึ่งเมื่อก่อนตอนหมีเล่นนี่คือแบบเรารีสตีน่าลงรัวๆได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ
クエストの挑戦ですね。
แล้วก็พอเราได้เอ็กซ์
クエス トの挑戦ですね。
พีเสร็จเพื่อนๆก็ไปอัพตัวละครให้เก่งครับ หลักๆเกมนี้มันมีอยู่แค่นี้จริงๆ ถ้าเราอัพเลเวลเต็มมันก็เล่นง่ายหมดแล้ว
バトルの準備は万全ですか？どなたを強化しましょうか？
เนี่ยเห็นไหมก็มากดอัพเลเวลเลยครับ นี่เอชาร์ครับ แล้วก็ใส่อาวุธ ใส่อาวุธในในช่วงนี้หมีขออนุญาตแนะนำให้ใส่หาแต่ของใส่ strength ไปเลยครับ มันจะได้ทิ่มแรงๆเห็นปะเนี่ย strength หมีไป สามพันเจ็ดร้อย เลยก็ถ้าเกิดอัพห้าดาว ใส่ของถูกทางอ่ะกับตัวเราให้มันตีแรงๆไปก่อนในช่วงนี้ก็ไอ strength น่าจะ ห้าพัน กว่ามันจะผ่านด่านง่ายกว่านี้ แต่นี้ก็เป็นการแนะนำนะครับ ก็พยายามใส่ให้ status ถูกกับตัวด้วยประมาณนี้นะครับ อย่าลืมใส่การ์ดนะ ตอนนี้ก็จะมีแจกการ์ดไอ้นี่อยู่แล้ว Hero Return นะครับ บวกค่อนข้างเยอะนะ อย่าลืม up level ด้วยนะครับ มีจะใส่แต่พวก strength หมดเลย อะไรที่แบบทำให้เราผ่านด่านง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ
アビリティを強化して、さらなる力を手に入れましょう。
เพราะว่าเราตีตายไวมันก็ดีเพราะว่า
どなたを強化しましょうか。
เกมนี้มันจะแบบเวลาเราผ่านบอสผ่านอะไรมันต้องใช้เวลาในการผ่านนะครับ
の準備は万全ですか？
ประมาณนี้
クエストに挑戦ですね。
อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการเล่นนะครับ คือเกมนี้ต้องบอกว่าเป็นระบบเออเหมือน Hit and Slash เหมือนพวก Dark Souls อ่ะ เราจะต้องรู้จักจังหวะ Perfect Dodge ก็คือสมมติเวลา monster ตีเข้ามาเราต้องกดหลบพอดีเลยมันก็จะหลบให้ เราก็จะไม่โดนตีนะครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่เราจะต้องแบบอัดให้เออเลือดบอสอ่ะมันจะมีหลอดข้างล่างเออเดี๋ยวมีไปตีบอสสักตัวให้ดูตัวนี้ก็ได้ เอ่ออะไรวะเนี่ย Berserker เอออันนี้ก็ได้มั้งเนี่ยเออเราเดี๋ยวมีไปเล่นตอนตีบอสให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจง่ายกว่า คือเกมนี้คือมันจะมีหลอดข้างล่างใต้บอส อันนี้มันคือเหมือนหลอด stamina บอสอะถ้าเราตีครบเสร็จเดี๋ยวบอสจะโดนเบรก พอเบรกเสร็จแล้วเวลาเราใช้ไม้ตายใช้ท่ามันจะแรงขึ้นเท่าหนึ่งครับ หลักๆก็ค่าประมาณนี้นะครับ
サポートは私に任せてください。行きましょう。
อ่าตัวนี้เอ๊ะตัวอะไรวะเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆต้องดูแอนิเมชันของบอสให้เป็นครับ พอเราดูแอนิเมชันของบอสเป็นมันก็จะง่ายครับ อุ้ยปล่อยเรามาฮู้นี่อสุนะตัวนี้เห็นไหมสามารถพุ่งกลับมาได้แล้วก็คิสติ้มไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เฮ้ย โอ้โหทีตัวเต็มๆครับ เพื่อนๆเห็นเห็นหลอดไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่อยู่ตรงกลางบอสเนี่ยเราต้องพยายามตีให้ให้มันครบครับ แค่นั้นเอง เฮ้ย โอ้โห ไม่โดนครับ
弱ってきたけど油断は禁物です。
โอ้บอสมันกากมากเลยอ่ะ โดนหมีจิ้มแป๊บเดียวจะตายเนี่ยยังไม่ได้ใช้ท่าเลย เนี่ยเราต้องพยายามเบรกหลบบอสครับ แล้วก็รู้ mechanic บอสในการหลบแค่นั้นเอง ไอตัวนี้มันมันอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีขึ้นด่านไปอีกตัว นิ่มไปปะวะเนี่ยนั่นแหละเกมนี้มันก็คือ step นะครับ ก็คือแบบเออเวลาเราเราหลบจังหวะ perfect พอดีอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการหลบแล้วก็เวลาถ้าบอสมันตีเรามาอย่างเงี้ยให้เรากดสวิตช์อะตัวละครขวามันก็จะขึ้นสวิตช์จัดสวิตช์อะไรอย่างเงี้ยแปลว่าจังหวะเป๊ะเราก็จะไม่โดนตีบอสจะโดนสวนอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมีลองจำได้มันเอาไอไอบอสออกอะมันอึดอาซูนาน้ำตัวนี้แม่งตีโคตรแรงเลย จริงๆนะมันเป็นตัวแจกที่โหดเกินอะสมัยที่มีเล่นมันไม่เป็นอย่างนี้นะเขาไม่ได้แบบให้โหดขนาดนี้ซามูไรเหรอซามูไรโชดาวใส่ด่านไหนวะ ลืม โอ้ Atomic Dragon โหดครับ อันนี้ลองไม่ได้นะ Atomic นี่ลองไม่ได้เลยหมีบอกเลยแม่งตีแรงชิบหาย เนี่ยตัวนี้ตะเกีย ตัวทีแบบแป๊บเดียวตายเลยอะ เออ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 เอา Atomic แล้วกันมา Atomic เนี่ยแหละตัวดีเลยที่เราจะสามารถเอ่อ parry ได้นะครับ parry ก็คือการกดสวิตช์ไปทางขวาให้ตรงกับจังหวะที่มันตีตรงนี้ต้องใช้ต้องใช้ทักษะการเล่นต้องเข้าใจว่าบอสต้องตีท่าไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาเดี๋ยวมีไปเล่นอาจจะมีอาจจะไม่ได้เป๊ะมากนะเพราะว่าหมีก็ไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะ
サポートは私に任せてください。行きましょう。
เดี๋ยวเราต้องดูจังหวะครับเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวบอสจะอันนี้เสร็จแล้วแล้วก็อึ๊บอ่าเห็นไหมเนี่ยจัดสวิตช์อันนี้คือจังหวะสวนครับ เฮ้ยเออโอ้โหโดนครับอันนี้หมีช้าไปนิดนึง ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยโอ้โหไม่ทันครับโดนอีกแล้ว นะนอกจากมือเราตีเราก็ต้องดูจังหวะด้วยนะครับเฮ้ยอะโชเด้เออเนี่ยอันนี้แปลว่าจังหวะเป๊ะครับ เฮ้ยอันนี้เป๊ะอ่าเป๊ะอีกแล้วจับจังหวะได้แล้วครับ เอานี้บอสเบ่งแล้วครับเราก็ตีไป เฮ้ยโอ้โหไม่ทันครับ โอ้เออทัน อันนี้เราเบิร์ดพันอ้าวเวนตายโอ้แสดงว่าตะกี้มีกดพลาดไปนิดนึงนะครับ เห็นไหมเนี่ยเวลาบอสล้มเห็นไหมครับ damage มันจะคูณสองนะครับเราก็จะตีแรงขึ้นโคตรๆนะครับ อ่ะแล้วเสร็จแล้วพอบอสล้มเสร็จเราก็ใช้ท่าไม้ตายเลยครับ
全力全開でやっちゃいましょう。
โอ้ยเฮ้ยอะไรวะโอ้โหบอสมันใช้ท่าไม้ตายสุดยอดครับ อ่ะแค่นี้ครับแต่จริงเราสามารถกดไม้ตายปิดได้นะเราสามารถกดไม้ตายปิดได้นะครับจริงๆไอ้ซามูไรเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบว่าเราควรเอามา test ในการ ในการ test การเล่นเลยนะเพราะว่าซามูไรมันจะตีเร็วแล้วก็ตีช้าสลับกันมันทำถ้าเกิดเราฝึกตัวนี้แบบแม่นๆแล้วมันก็จะเล่นตัวอื่นง่ายเลยครับแต่ว่าแต่ละตัวมันก็ mechanic battle มันก็ไม่เหมือนกันนะครับประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวมีไปเล่นให้ดูอีกอีกสักรอบหนึ่งกันหมีก็มีแหลกๆนะเนี่ยกระตุกกระตุก
見事な勝利でしたね。
บอสตีแรงนะตีสองทีตายบางทีก็ตีทีเดียวตายถ้าแพ้ท่านะครับก็ต้องแบบกดให้เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยต้องฝึกเอา ก็คือสรุปง่ายๆทีมหนึ่งควรจะมีสามธาตุไม่ไม่ซ้ำกันแล้วก็พยายามทำห้าดาวอัพของให้ตันแค่นี้ครับจบแล้วในการเล่นนะ
私に任せてください。行きましょう。
เออเข้าไปหนึ่งจังหวะครับเออ เฮ้ยอะไรเรา อัดครับมือต้องไวครับเกมนี้มือต้องไวนะเฮ้ยอะไรแล้วเออหมีเริ่มจับจังหวะได้แล้วเฮ้ยอันนี้ต้องหลบครับ เพราะว่าสวิตช์ไม่ทัน เนี่ยอาซึนะตัวนี้ตีไกลครับ เฮ้ยช็อต
その
เฮ้ยโอ้ยกดไม่ทันโดนเต็มๆเลยตะกี้ อ่าเพื่อนๆเห็นบ้างเนี่ยบอสบอสมันจะโดนแล้วอ่าเนี่ยจัสสวิตช์ไปอีกทีครับ เดี๋ยวดูอาซึนะตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวมีให้ดูนะเห็นนะเราสามารถถอยแล้วก็กลับมาได้ครับพุ่งชนกลับมาช่วยครับเนี่ยแหลกโคตรแหลกเลยแหลกจริงๆอ่ะเพื่อนๆลองดูดิหมีแหลกโคตร เอาละครับเราก็ตีไป เฮ้ยโอ้โหสวิตช์ทันครับโอเคอ่ะอันนี้บอสล้มแล้วครับเราใช้ท่าไม่ตายแต่ว่าหมีด้านแรกเออ แหลกอ่ะ ถ้าแหลกอย่างนี้จะกดท่ายากครับแต่ไม่เป็นไรครับมือหมีไวอยู่แล้ว ต่อให้แหลกก็ไม่สามารถ ทนระบบเราได้หรอกจ้าเออเขาให้โอ้โห อันนี้เดี๋ยวต้องรอจัสสวิตครับ ต้องรอหลอดเพื่อนๆอ่ะ ถ้าไม่ตายไปเลยไปปิดกันตรงนี้แหละนี่อาซึนะท่าสวยครับตัวใหม่ย่าเอาไป หนูคือดาวประกายแสง อาซึนะมันฉายาอะไรนะหมีลืมนะโอ้โหเห็นกางเกงในเลยว่ะอันนี้ช็อตเด็ดครับเออโอ้โหเอาไปค่ะเฮ้ยดาวประกายแสงสีเงิน โอ้บอลไม่ตายว่ะแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวยูกิปิดให้ครับเอาชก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  ยูกินี่ตีแรงมากโอ้โห combo เออเรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับการเล่น ขออภัยแหลกนะ ขออภัย เอาเพื่อนๆลองไปฝึกดูครับเพื่อนเพื่อนๆสามารถกดตรงนี้ไปได้สามารถใช้ท่าไม้ตายคล่องแล้วก็การเบรกบอสนี่สำคัญนะถ้าเพื่อนๆสามารถเบรกบอสทุกอย่างได้ทุกอย่างก็จะง่ายหมดเลยแค่นี้ครับประมาณนี้ อ๋อเดี๋ยวมีไป <coughs> ขอครับเออเดี๋ยวมีไป ไป test ด่านธรรมดาให้ดูแล้วกันตอนนี้หมีก็อยู่ด่านแปดด่านเก้าแต่หมียังไม่ค่อยมีเวลากดไง นั่นแหละเพื่อนๆลองไปฝึกดูแล้วก็ลงสามสีแล้วก็อัพตัวละครให้ตันแค่นี้ครับทั้งทั้งดาวทั้งอะไรนี่อยู่ area แปดอยู่แต่ยังไม่ค่อยมีเวลาเล่นครับ เดี๋ยวให้ดูครับว่าเอ่ออาซึนะกับยูกินี่โหดจริง โหดแบบ skill ทีเดียวมอนกระจุยอ่ะมอนกระเด็นอ่ะ กระเด็นจริงนะนี่ไม่ได้โมนะครับแบบโอ้ชิวๆใสๆเลย นี่อันนี้ธาตุน้ำเห็นไหมดูนี่ขนาดธาตุน้ำยังแรงมากอาซึนะจัง นี่ตีธรรมดาก็พอครับบอกเลยว่าพอพอพอ อะไรน้องพึ่งน้องพึ่งคุง นี่ท่าสองครับเอาเยี่ยงโอ้โหไงโหดไหมนี่ตัวฟรีแล้วเนี่ย เป็นตัวฟรีที่โหดมากอ้าวถ้าเกิดเป็นเป็นธาตุน้ำเราก็ใช้ยูเอ่อยูกินะครับยูกิจะเป็นธาตุลมว้าวยูกินี่สิบเอ็ดฮิตนะแรงมาก หุยจ้านี่หนูไปไหนมามอบให้หนูเดี๋ยวนี้มามอบตัวให้หนูเดี๋ยวนี้หนูฟันตัวขาดหมดละค่ะ นะง่ายมากเลย คือเมื่อก่อนเนี่ยหมีจะบอกว่ามันเล่นยากกว่านี้มากเว้ยเดี๋ยวนี้มันเล่นโคตรง่ายอ่ะก็เป็นว่าขอให้คนเล่นเกม Sword Art Online variant showdown เผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับจะได้บทน้องน้อยไปหน่อยเนาะ เห็นน้องชนะคิริโตะด้วยนี่ใช่ไหมเออประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ